ข่าวด่วน ประกาศกรมอุตุฉบับที่ 1 เรื่องฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ และลมแรงบริเวณอ่าวไทยทางตอนล่าง และอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยทางตอนบนฉบับที่ 1 มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 27 ถึง 30 พฤศจิกายน 2567 บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนและทะเลจีนใต้ ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ จะมีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง มีแนวโน้มเคลื่อนผ่านอ่าวไทยทางตอนล่างและประเทศมาเลเซีย ลงสู่ทะเลอันดามันทางตอนล่าง ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่าง ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วย ส่วนคลื่นลมอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น โดยอ่าวไทยทางตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กทะเลอ่าวไทยทางตอนล่างควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันดังกล่าวไว้ด้วย สำหรับบริเวณประเทศไทยทางตอนบน จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับลมแรง โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลง 2-5 องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนประเทศไทยทางตอนบน ดูแลสุขภาพจากอากาศที่หนาวเย็นลง รวมถึงระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้น เนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งและลมแรง กรมอุตุจะออกประกาศฉบับต่อไป 26 พฤศจิกายน 2567 เวลา 5 นาฬิกา ประกาศ ณ วันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 เวลา 17 นาฬิกา
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ